คุยคุณนนท์หล่อมากเลยนะเขาโอป่ป้ามาก
ใช
คุณนนท์คุณนนท์เป็นโอปป้านะไม่ตอนนี้คือ
เออ
member แย่งกันจีบคุณนนท์นะรู้ยังคอนเทนต์ว่าแบบคิดว่าแต่ละคนจะแบบ
แต่ละคนจะมีแฟนแบบไหน
ตอบถึงว่าแฟนที่จะเป็นแฟนเราจะเป็นแบบไหน
แฟนนะมีคนบอกว่าคุณนนท์แน่ๆ
อุ้ย
เอ้ยน้ำใสกับคุณนนท์
ไม่ แย่งกันจีบอยู่
แย่งจีบอยู่
แต่เห็นภาพนะ
ฉันเห็นภาพ
หมายถึงเห็นภาพว่าน่าจะคล้ายๆแบบ
คล้ายๆคุณ
เออคล้ายๆ
นี้
นนท์
แบบนั้น
เข้าใจปะ
จีบคุณนนท์เลยดีไหมเริ่ม
เออ
เอ้ย
เลยไหมเริ่มเลยไหม
คุณนนท์แบบ
เปลี่ยน
ชนี
จีบเลยแต่ถามว่าคุณนนท์อะเอาไหม
เอาไหมไม่เอา
ไปก่อนลูก
อันนี้อันอย่างของพี่หวานอะแฟนในอนาคตของพี่หวานอะต้องเป็น
อุ้ย
เป็นป๊า
แบบป๊าป๊า อันอย่างของอุ้ยเราไม่ได้คุยของพี่เป้
ของเป้ฉันว่าต้องเป็นฉันผู้ชาย genius อะมันต้องเป็น contrast อะแบบ
จริงเหรอหนูว่า
เธอจะบอกว่าฉันโง่เหรอ
พี่เป้ชอบคนซึน
เออ
ใช่
พี่เป้ชอบคนซึน
เออ
ใช่ฉันน่ะชอบคนซึนๆหยิ่งๆแบบ
เฮ้ย
さよなら黒おるท้องทะเลสีครามริบระยับตา แดดเผาบนกายเธอเพียงใดไหลของเธอยังคงแหวกว่ายขึ้นมา
เขาบอกว่าต้องการคำตอบเลยค่ะว่าทำไมคนหน้าตาดีๆแบบเราถึงเป็นโสดคะ
อยู่ด้วยกันนะเนาะเออ เอ้ยทำไมคนที่เราเป็นโสดคะ
เราก็หาคำตอบไม่ได้เหมือนกัน
อยากรู้ค่ะเจอเพื่อนถามเพื่อนเจอแม่ถามแม่หมดแล้วค่ะอยากจีบคุณนนท์จีบเลยคุณนนท์ว่าง
คุยคุณนนท์หล่อมากเลยนะเขาโอป่ป้ามาก
ใช
คุณนนท์คุณนนท์เป็นโอปป้านะ
เออ
ฉันยังอยากจีบคุณนนท์เลย
ถ้า
เอ้ย
จริงจริงไม่ตอนนี้คือ member แย่งกันจีบคุณนนท์นะรู้ยัง
ใช่
เป็นผู้ชายคน
คือเธอต้องต่อคิวนะเพราะตอนนี้คิว member
แล้วไงครูติ๊ก
member แย่งกันจีบคุณนนท์แต่คุณนนท์
คุณนนท์แบบ
คุณนนท์คือ
ชะนี
ชะน
ชะนี
หนู
ี
หนูลูก
หนูลูกหยุดอุ้ย
แต่ member แย่งกันจีบคุณนนท์จริง
ใช่
น้ำหก
สเปคของน้ำใสเหรอ หนึ่ง
สเปคน้ำใสคือ
สเปคน้ำใสคือหนึ่ง
หนึ่ง
ไม่เป็นภาระฉัน
ไม่ไม่เป็นภาระน้ำใสค่ะ
<laughs> ไม่เป็นภาระฉันนี่คือสเปคอันดับข้อข้อที่หนึ่งนะคะ
เลิศ
ข้อที่สอง
ข้อที่สอง
ข้อที่สองเป็นอะไรอ่ะอ่ะสูงกว่าต้องสูงกว่าต้องสูงกว่า
สูงกว่าน้ำใสนะคะ
แต่ฉันบอกเลยว่าแฟนน้ำใสอ่ะ
ทำไมฮะ
น่าจะต้องเป็นคน taste ดี
เลยเบอร์ ยังไงซิยังไงซิ
จริง
ใช่เราคุยกันว่า
โอ๊ย
เราคุย
แบบว่า
พี่ไม่เคยรู้พี่ไม่รู้พี่หนูไม่เคยเล่าแบบหนูไม่ค่อยได้เจอพี่
กัน วันนี้เรามีคอนเทนต์
อะไรอ่ะ
วันนี้เรามีคอนเทนต์อีกแล้วตอนพัก
ใช่
ภาษาแอนไซปังค่ะเลิศ
ใช่ ตอนพักตอนพักเราเราพูด
อุ้ยลดเสียง
เราเสียง
อ่ะอะไรคอนเทนต์แหละ
คอนเทนต์ว่าแบบคิดว่าแต่ละคน
รอ
แต่ละคนจะมีแฟนแบบไหน
จะแบบ ตอบถึงว่าแฟนที่จะเป็นแฟนเราจะเป็นแบบไหน
แฟนในอนาคตจะเป็นยังไง
อะอย่างของหนูอ่ะมีคนบอกว่าอะไรนะ
เป็นผู้ชาย taste ดีแล้วก็สูงกว่าน้ำใสอะไรก็จะดู
เป็นผู้ชาย taste
อ่า
เป็นแบบแบบ
มีตัวอย่างไหมยกตัวอย่างดาราท่านหนึ่งได้ไหม อุ้ย
อุ้ย
taste เอ้ยยาก
ยาก ยาก
อ๋อ
เออแนวแนวสูงสูงอ่ะ
เออเออ
จักรพันธ์เหรอ ก็ได้แบบ
กอลิซี่อะไรเงี้ยอะสูง
เอออ่า
อ๋
สูง
อ่าอ่า
เป็นแบบ daddy นิดนึงแหละแต่ฉันรู้สึกว่าแฟนน้ำใสหล่อ
อ
เฮ้ยฉัน
จริง
จริง
รู้สึกว่าแฟนน้ำใสจะหล่อ
เออ
จริงเหรอไม่แน่นะพี่
เธอเป็นเธอเป็นหมอดูอนาคตหรือเปล่า
อาจจะ
หน้าตาดีบวกแต่งตัวดีเข้าใจปะ
เออ
เธอเธอทุกคนบอกว่าสูงกว่าน้ำใสที่สองเมตรปะคะ
หรอ เยอะไปค่ะเยอะไป
สองเมตร
เลยเบอร์
อ่ะร้อยแปดห้า up
อุ๊ยก็หายากแล้วนะร้อยแปดห้า
พอเธอสูงร้อยเจ็ด ร้อยเจ็ดเจ็ดสิบแล้วปะ
เอาแล้วเธอแล้วพวกเรา
แล้วของพี่ออนหนูคำนวณไว้ว่าต้องเป็นคนที่แบบ
เออ
สองส่วน
อ่อนให้พี่ออนสองส่วน
เอ้ย
แบบเหมือนแบบยอมยอมอ่อนให้สองส่วนก็คือการอ่อนหนึ่งส่วนก็คือการแค่แบบเออเออเออจะทำอะไรแต่สมมติว่าพี่ออนบอกว่าอยากกินอยากสมมติอยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อ่ะอธิบาย
เออ
เออเออกินก๋วยเตี๋ยวไปแต่อ่อนสองส่วนคือแบบเดี๋ยวเราไปซื้อมาให้ไหมเรากินก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยคือ treat ดีอ่ะแบบ
อ่า
treat ดีด้วยแล้วก็แบบเขาจะทำว่าอ่อนให้ใช่ป่ะคือแบบถ้ามีเรื่องทะเลาะกันอ่ะก็จะหยวนให้
ก็ยอมให้
เออชอบผู้ชายคิดดี
จะไม่ถามสเปคกับตันเพราะ
ใช่
เออ
พี่ยอน
ผู้ชายทีดี
รู้ได้ยังไงคะ
ชอบผู้ชายคิดดี
ระวังระวัง
ระวังใจเย็น
ทุกคนคะมีคนจะทารุณกรรมกันค่ะ
มีคนจะหันคุณคุณเสื้อเหลืองนะคะ จะทารุณกรรมคุณเศรษฐีนีเสื้อแดง
พี่น้ำหนึ่งเป็นเศรษฐินี
คุณเศรษฐีนีเสื้อแดงนะคะ มีคนบอกว่าคุณนนท์แน่ๆ
อุ้ย
เอ้ยน้ำใสกับคุณ
ไม่ แย่งกันจีบอยู่
แย่ง
แต่เห็นภาพนะ
จีบอยู่
ฉันเห็นภาพ
หมายถึงเห็นภาพว่าน่าจะคล้ายๆแบบ
คล้ายๆคุณ
เออคล้ายๆแบบนั้น
นี้เข้าใจปะ
จีบคุณเลยดีไหมเริ่ม
เออ
เฮ้ย
เลยไหมเริ่มเลยไหม
คุณนนท์แบบ
เปลี่ยน
สนี
จีบเลยแต่ถามว่าคุณนนท์อะเอาไหม
เอาไหมไม่เอา
คุณต้องออกไป
ออกไป
ลูก
อันนี้
ก่อนลูก
อันอย่างของพี่หวานอะแฟนในอนาคตของพี่หวานอะต้องเป็น
อุ้ย
เป็นป่า
แบบป๊าป๊า คือไม่ใช่แบบไม่ใช่คุณป๊าป๊าป๋าขาไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ป๋า
มันต้องเป็นป๊าป๊า Family Man อะแบบเพราะว่าเป็นป๊าป๊ากับมาม่า
เป็นแบบ Family Man
ใช่แล้วก็จะเรียกกันแบบป๊า
ใช่คน ป๊าป๊ามา
ป๊ามาเอ้ย
คือคิดสภาพแบบตาหวานเรียกสามีอะแบบ
เออป๊า
ป๊า
ป๊าป๊า เขิน
คือทุกคน
มันแบบแฟนเขาเราเขิน
คือ คือแฟนเขาเราเขินของจริงก็คือ
จริง
เออ
ไอ้ยังโอ้ยเราไม่ได้เป็นคนของพี่เป้
ของเป้ฉันว่าต้องเป็นฉันผู้ชาย genius อะหน่อยหน่อย
อุ๊ย
หรอ
เออมันต้องเป็น contrast อะแบบ
จริงเหรอหนูมอง
แล้วเธอจะบอกว่าฉันโง่เหรอ
คือตอนเนี้ย
มันทำยังไง
แต่หนูมองอีกแบบหนึ่งว่าแฟนในอนาคตพี่เป้ต้องเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง
อ่า
แบบว่าต้องเป็นคนที่แบบคล้ายๆกันแบบเป็นคนเป็นคนต้องเป็นคนไม่เจาะแจ๊
คือไม่ใช่ผู้ชายจอแจ๊ไม่ใช่ผู้ชายจอ
เออใช่
เออเพราะ
ต้องเป็น
โอ้
เป้แบบ
คนที่
yes I love it
เออแล้วเป็นคนไม่จดแชะ
หนูว่าต้องเป็นคนไม่เจาะแจ๊
ไปทางซึนได้เลย
ชัวร์
ซึน
อยู่ใครอยู่มันนะ
ซึน พี่เป้ชอบคนซึน
ใช่
พี่เป้ชอบคนซึน
เออ
เฮ้ย
ใช่ฉันน่ะชอบคนซึนซึนหยิ่งหยิ่งแบบหยิ่งหยิ่งค่ะ
ใช่ เหมือนนั่นเนี่ยที่เราดูเรื่องคุณหมอนั่นน่ะ
ใช่
เหมือนที่เราเรื่องคุณหมออ่ะคุณหมอนั้นก็
แบบเหยียดอีกฉันว่าแม่เป็นคนชอบความท้าทาย ไม่ค่อยแบบว่า ฉันจะบุกก็ได้อย่างนี้
เอ อ
ไม่เข้าใช่ไหมได้เลย
ไม่เข้าใช่ไหมกูไม่ต้องเข้า
เออ
ประตูเปิดเลย
พี่เป้ชอบคนซึนเพราะว่าจำได้เลยว่าตอนนั้นดูดูซีรีส์ญี่ปุ่นกับพี่เป้แล้วแบบพระเอกซึนมากคือหนูชอบเพราะเขาหล่อแต่พี่เป้ชอบที่เขาซึน
ใช่
ใช่
แบบด่าอีกค่ะด่าอีก
ก็ถึงบอกไง genius ไงเป็นพวกแบบอยู่กับ
อ่า
ชอบที่เขาแบบไม่ได้ชอบเธอหรอกนะไปไกลๆอย่างเงี้ย
ตัวเองอะ เอาละแฟนคลับก็บอกเกลียดเป้ครับ เหรอ
เข้ามาเลยเลยเกลียดคุณครับ
เข้ามาจากมือเป้พี่ไม่ชอบเป้เลย
ซึนซึนส่วนแฟนน้ำหนึ่ง
เฮ้ยแฟนน้ำหนึ่งทำไม
แฟนพี่น้ำหนึ่งเหรอ
ฉันว่าต้องเป็นคนรักโลก
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่
รักโลกเลยเหรอ
เป็นคนรักโลกรักธรรมชาติ
รักธรรมชาติอยู่ด้วยกัน
เฮ้ยแต่ แต่หนูมองว่า
แบบพากันไปเที่ยวที่แบบธรรมชาติธรรมชาตินึกออกปะ
ได้ ใช่
คุณใคร
ฉันมีเล็บ
เออ
คุณใครกันมา
ด้วย
ว้าย
ใครอ่ะ หมายถึงว่าหมายถึงเล็บแบบเล็บมือ
มันมี reference เหรอ
เล็บมือเล็บมือ
ยาว ยาว
มีเล็บมือ
ใครเอ่ยเล็บเล็บ
ใครเอ่ย
มาแล้วอ่ะคุณไข่
อ๋อ
พี่อเล็กเลย
แต่หนูอะมองว่าแฟนพี่แบบคนที่จะอยู่กับพี่น้ำหนึ่งในอนาคตอะ
คือไม่รู้เลยว่าตอนเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ยก็คือแบบ
ต้องเป็นผู้ชายนิ่งอะแบบเป็นผู้ชายแบบว่าเป็นแบบเป็นแบบเคยเห็นว่าที่เป็น
คูคูอ่ะ
hyper girl กับอะไรนะกับ
สุขุมลุ่มลึกเหรอ
เออมันเป็นผู้ชายแบบสุขุมหน่อยคือมันไม่ได้ถึงขั้นแบบ มาดมงองอาจใส่สูทอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นคนนิ่งกว่า
เออเออ
feeling แบบว่าพี่ไอซ์พาดี้กับแฟนเขาอะ
อ๋อ
อ๋
อ๋อ
รู้สึกว่าน่าจะเป็น
พี่
อ
feeling นั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าบุกป่าฝ่าดงไปด้วยกันได้อ่ะเป็นแบบ
ไม่ไม่เลยว่า อันนี้มัน มัน
simple
มัน
อยู่ดีๆ
เออ
มันไม่นับแล้วอ่ะอืม
ไปตั้งแคมป์อะไรอย่างเงี้ย
จริงนึกภาพแบบ
ต่อ
เออ
ตั้งแคมป์กับแฟนเลย
แบบพี่โทนี่กับพี่แก้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออเออเออก็มีสิทธิ์แบบพี่
เออแอบคิด
เออ
คนนี้พี่แก้วอะไรอย่างเงี้ยมีสิทธิ์อยู่มีสิทธิ์อยู่
ตั้งแคมป์บนภูเขา
อ่ะอันนี้นี่
พี่อเล็กเลนเดลรักป่า
อนาคตพี่ไข่แพนพี่ไข่พี่ไข่
เออแฟนพี่ไข่
รู้สึกว่าต้องเป็นคนที่
ปกป้องไข่ได้
จริง
ฉันว่าไข่ต้องขี้อ้อนต้องเป็นแบบเป็นตัวเล็ก
บ้านแมนหน่อยบ้านแมนหน่อย
ต้องต้องมาดแมนต้องมาดแมนต้องมาดแมน
ลำบึก ลำบึกไปกัน
ใช่
ต้องเป็นคนอุ้ยอยากขอกิน
เท่านั้น
มันแบบมันแบบคนที่แข็งแรงให้แบบใคร
คำได้ไหม ให้ให้ให้พี่ไข่พึ่งพาอะไรอย่างงี้
ใช่
เออ
เออ
ลำบึกไปกันเท่านั้นเพลงนี้เหมาะกับไข่มุก
เออ
เอ้ยบอกลำบึกไปกันเท่านั้นเพราะเขาไม่หลอกกันเป็นฉัน
หรือแบบ
เท่าไร
อะไรเพลงมิวสิกกี้
อ๋อถือกระเป๋าให้หน่อยนะ
จริงจริงจริง
เออแฟนไข่มุกประมาณนี้
เออเออพวกแฟนพี่น้ำหนึ่งต้องฟังเพลงพี่ก๊อตจักรพันธ์
ก็แยกแยกกันบ้าง
คือมึงไม่ต้องฟังกันเหมือนตลอด
ขอให้รวยขอให้รวย
แยกแยกกันบ้างเออ
ฉันว่าแฟนน้ำหนึ่งอ่ะเล่นกีตาร์เพลงอินดี้
เฮ้ย
เป็นไปได้ไหม
มันไปได้เฮ้ยมันเป็นคนอินดี้
ทำไมต้องอินดี้ เออคุณอินดี้อินดี้ด้วย
ต้องเป็นคนแบบเล่นกีตาร์จีบน้ำหนึ่งอ่ะน้ำหนึ่งครับ
อินดี้อินดี้อ่ะนิ่งนิ่งอินดี้อินดี้ ตอนนี้พี่
ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ
แล้วครับ พี่น้ำหนึ่งกันกันยิง
ไปเอา
ไม่เอา
ไปเลยไปไหนก็ไป
ไปเลย น้ำหนึ่งครับนี่คือไปเลยครับไปเลยครับ
ไปไหนก็ไปค่ะ
เศรษฐีนีท่านหนึ่ง
อ๋อเออคอนเทนต์อะไร
เป็นแฟนพี่เป้ต้องเปลี่ยน time zone เพราะพี่เป้ time zone อเมริกา
ไม่ทำโซนไหนก็ได้แยกกันอยู่
ได้กันอยู่นะคะผม
จริงรู้สึกว่าถ้าเป็นแฟนก็ เอาเลยใช้ชีวิตเลย
ไปนาซาวันไหนคะ เศร้านะทุกคนคือหนูได้ข่าวมาล่าสุดนะคะว่ามันอีกจะอีกสองปีเลยค่ะ
อุ้ยจริงเหรอ
อืมเขาบอกว่าล่าสุดที่แบบได้ยินมาที่เขาพูดบอกว่าอีกสองปีเลยค่ะก็จะได้ไปแต่ว่าหนูยังไม่ไม่รู้ว่ามันจริงๆเป็นยังไงนะคะอันนี้คือได้ยินมาเนอะได้ยินมาจากคู่ปิ่ม
ก็รอจะเป็นฉัน
แล้วก็พี่ก้อยนะคะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ
โหลดเลย I am forty-eight Application.